สวัสดีครับผมขอต้อนรับเข้าสู่เกม Terraria นะครับผมกับการที่ผมเนี่ยมาทดสอบเล่นนะครับใน EP 0นะจะทำเป็นซีรีส์ยาวมาแหละ ซึ่งผมจะทำเป็น EP 0นะครับก็มาดูกันเลยครับอันนี้คือเป็นการทดสอบเล่นก่อนนะครับเพราะผมยังเล่นไม่เป็นนะเลยต้องมาเล่นกับคุณคิวนะครับผมในวันนี้ กับการทดสอบเล่น Terraria ใน EP 0ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับผมจะได้มี EP ต่อๆไปให้ดูนะครับ ลุยกันเลย ผมมาแล้วคุณคิว
หืม
มาแล้ว
ตายห่าไป10 รอบแล้วน่ะ
อ่ะ10 รอบเลยอ่ะโอเค11 รอบละอ่ะแล้วผมรออยู่ไม่ใช่เหรอทำไมผมอยู่ๆผมตกลงมา
อยากรู้ว่า
ไม่อยาก
มันมีตัวที่ลอยได้อยู่
โอเคผมตายรอบที่12ละ
ช่วงวันนี้วันบัตรมูลด้วยไง
ทำไมมอนมันตีแรงจังอะผมเกิดมาแล้วคุณคิว มีดาวอยู่13มันอะกดใช้ยังไงอะ
คราฟดิ
ค้ำยังไงอะ
กด XC ไปคราฟก่อน
ESC ครับ ครับตรงไหน
ด้านซ้ายเห็นปะเลื่อนดูอะมันจะมี
เดินดูตรงไหนอะ โอ้ยโอ้ยโอ้
แล้วเปิดเออ
ย ตรงไหนอะ
เปิดประตูหัดปิดประตูบ้างสิ
ไม่ผมไม่ได้เป็นคนเปิดผมเดินเข้ามาตอนประตูมันเปิดอยู่แล้ว กดที่ขวาเปิดประตูอ่ะ
<chuckles> เดินธรรมดาก็เปิดประตู
โอเค
มันล็อกประตูได้ด้วยนะ มาอะไรทีเนี้ย
<laughs> แล้วเราคราฟตรงไหนนะ <laughs> ติดเล่นเกิน คราฟตรงไหนเนี่ย
กด EXP เนี่ยมันจะมีรูปดาวอยู่เนี่ยเนี่ยผมยังคราฟได้เลย
JC มีรูปดาว
เอาไป
ไหนอะ
เนี่ยผมโยนให้ละ
ESC ESC แล้วไงต่อ
มันจะมีรูปดาวอยู่อะ ตรงด้านซ้ายมุมซ้ายอะ
ด้านมุมซ้าย
เป็น crafting เห็นปะ เป็นแถวยาวๆอะ
แถวยาวๆซ้ายล่างเหรอ
ใช่
มันจะมี Farming Arrow Wood Platform อ๋อนี่ไง
นั่นแหละดาว แล้วก็เอาหนังสือขั้นแรกมาให้คุณด้วย
อ๋อคุณเอาหนังสือขั้นแรกมาให้ผมเลยใช่ไหมโอเคผมจะเป็นศาสตราจารย์ดัมเบิลดอร์
ใช่
มันใช้ทีละ5อันนี่ โอเค เท่ากับว่าที่คุณค้ามา5นี่มันเขียน5อ่ะ
10 ไม่ใช่เหรอ
ผมกดมาได้ 2ครั้งเนี่ยใช่เขียน5เฮ้ยผมมีทั้งหมด60
เหรอ
stamina ไอ้60 60ละ
ใช้ได้ยัง
80ละ80ละได้80ละ
ลองกดใช้ดูดิใช้ได้ไหม
อันไหนอ่ะ
ที่ผมให้ไปล่าสุด
อ๋อเนี่ยเหรอใช้ stamina เท่าไหร่อ่ะ เฮ้ยใช้ได้แล้ว
เนี่ย
มาดิมา
ถ้าลองดูเล่มนี้ดิใช้ได้ไหม
อ้าวมานาหมด <laughs> มานาหมดเล่มไหนอ่ะ
โยนไปให้แล้ว
อ๋อเนี่ยเหรอมันต้องใช้100ไม่ใช่เหรอคุณบอกอ่ะ
ลองดูลองดู
เฮ้ยได้แล้วว่ะเฮ้ย อวาดาคิดาบ้า มันเด้งในบ้านด้วยเหรอคุณ อาวาดาเคดาบ้า
ใช่มันเด้งที่เป็น object อะ
อ๋อนี่ผมใช้อาวาดาเคดาบ้าได้แล้วกูมันแล้วงานนี้ โอเค ไหนคุณเสกบอส
ยูฟิลอง
เสกบอสมาดิ
ไฟเหรอ
มาดิเราต้องลองก่อน
ไอ้นี่ก็ไม่มี arena ก็ไม่มีแต่แล้วขอ arena เถอะ
เฮ้ยลองก่อน ลองก่อนลองก่อน
แน่ใจ
<laughs> เมื่อกี้คุณยังลองมาแล้วเลยคุณชนะมันมาแล้วไม่ใช่เหรอ
แน่ใจนะ
ชนะมาแล้วไม่ใช่เหรอ
เอาจริงๆนะเอาเลยปะล่ะ
เอาเลยก็ได้แต่ผมให้คุณสู้นะ เดี๋ยวผมยืนดู ผู้เล่นเดี๋ยวผมช่วยสู้
มา
stamina ผมหมดเร็วจังเลยอ่ะ
ปล่อยละ
โอ้ยตัวอะไรอ่ะ
<laughs>
เดี๋ยวมันไม่เหมือนกับตัวที่เราคุยกันนี่หว่า <laughs> มันไม่เห็นเหมือนกับตัวที่เราคุยกันไว้เลยนี่หว่าคุณคิว
คุณต้องไปนู่นน่ะทะเลนู่นตัวที่เราคุยกันไว้อะ
<laughs> stamina มัน up ยังไงวะเนี่ย ไม่ถึง ฟื้นฟูยังไงวะเนี่ยมันฟื้นฟูเองเหรอ
ใช่มันเปิดเองโดยอัตโนมัติไอ้ตัวนี้ตีง่ายอยู่
ตีง่ายเหรอทำไมผมตายอ่ะ
คุณไม่รู้เทคนิคมันเฉย
ไม่รู้เทคนิคมันแต่มันพุ่งใส่ผมคนแรกเลยนะ
ๆมันหลบได้
เอามาหลบได้กดอะไรหลบอ่ะ
โอ้ยชิบหายตอนเช้าปะเนี่ย
เอาแล้ว
โอ้ชิบหายละหลบไม่ได้ละ
อ่ะ คุณคิวผมโดนอะไรตายปะ
ถ้ามันตอนเช้ามันจะฮิตเดียวตาย
เอาหรอ
เออ
ไม่ผมเพิ่งเกิดไงแล้วผมเดินเดินเฉยๆแล้วผมไปโดนไปเหมือนไปสะดุดอะไรสักอย่างอ่ะ คุณผมสะดุดขี้ตายเหรอผมเหยียบขี้แล้วผมสะดุดผมลื่นขี้เหรอ คิวมันมีขี้ในเกมนี้ด้วยเหรอ
ไม่มี
แล้วผมเป็นอะไรตายวะลื่นขี้ตายเหรอยังไม่ทันโดน damage ไอตัวเมื่อกี้เลยนะทำไมตายวะ งงเลย
ชิบหายแล้วตอนเช้าจริงปะเนี่ย เออไอ้เหี้ยมันเช้าอ่ะไอสัตว์เอ้ย
คุณคิว ผมจะใช้คำพูดคุณอย่าไปหยอง
ว่า เชี่ย
อย่
<chuckles> นี่ไงอย่าไปหยอง
าไปหยองไง
โดนอะไรอ่ะ <chuckles> โดนอะไรอ่ะโดนอะไรตายอ่ะ <chuckles>
ไอ้ดาวเมื่อกี้ <laughs> อย่าไปหยองคุณคิว
ไอ้เหี้ยถ้าตอนเช้าอ่ะไอ้เหี้ยเนี่ยมันจะโหดมากเลยถ้าตอนกลางคืนมันเออ
อ้าวเหรอ แล้วเราไม่รู้ด้วยนะว่าเช้ามันจะเช้ากี่โมงเราไม่รู้ด้วยเวลาเด็
เออ ไม่งั้นเราตกตายแล้วน่ะ
เราไม่รู้เวลาเด็
ของในบอสไม่มีแล้วต้องไปค้าเอา
คุณคิว คุณก็ไหวอยู่นะ
ว่า ไหวไหวมันไหวเมื่อกี้มันโดนนิดเดียว
เนี่ยผมยิงใส่มันแล้วนะมันอยู่ไหนอะ
ตายหาไปแล้ว
ตายแล้วเหรอคุณก็เก่งนี่หว่า
ไม่กู บอสไม่ใช่ถ้าบอสถ้าเราตายหมดบอสจะหายหมดเลย
เอาเหรอ
เออ
เอ้ดิผมคือใครผมคือลอร์ดวอลเดอมอร์
รู้ไหมผมเล่นสายอะไร
ใส่อะไร ปืนไง ผมคือลอร์
ชักแม่งมายิงเลย
ดวอลเดอมอร์ รู้ว่าไอ้ดาวม่วงนี่คืออะไรเนี่ยแต่มีหน้าเหรอ
เจ็บแล้ว เจ็บแล้วมันจะรี stamina ให้
อ๋อโอเคกิ่งเลย
ไปเราต้องไปทางขวา
โอเคได้เลยไป
เฮ้ยเป๋าหมู
ทางขวากันแล้วคุณบินเร็วจังวะกดบินเร็วกดอะไรอ่ะ อ้าว
ป่ะ
กด shift ได้ด้วยเหรอ
ผมแดด
กดแดดกดอะไรอ่ะ
มันต้องมีของตีบอสก่อนอยากได้ของมาล่ะ
อ้าว ไม่เอาเกรงใจ
อยากได้ของมาล่ะ
เรายังไม่ได้เริ่มเอาจริงเอาจังไงใจเย็น
ถ้าอยากได้ของก็บอกเดี๋ยวคุณหาให้ตรงแถวๆนี้แหละ
อ้าวโอเคไปดิเอาของก็ได้มะ <laughs> ไม่เข็ด ไม่เข็ด คุณขุดเร็วจังวะ
ที่ขุดเกือบ NK
กดชิปแล้วมันได้อะไรอ่ะกดแท่งเหรอกดชิปแล้วมันคืออะไรอ่ะ
ถ้าเป็นถ้ากด shift อะมันจะเป็นเลขไฟมาแต่ถ้ากดไอ้เนี่ย
อ๋อ
ลองกดที่ control อะเห็นปะมันจะมีเป็นเมาส์ boost กับเมาส์ไม่ boost อะถ้าเมาส์ไม่ boost ก็จะขุดช้าอย่างเงี้ยเห็นปะ
เมาส์บูทเหรอ
แต่ถ้าเป็นกด ถ้ากด control อีกทีหนึ่งจะเป็นเมาส์ boost
อ๋อเมาส์บูทมันจะตีรัวๆเหรอ
ใช่
อ๋อโอเค
โอ้ยไม่ได้เอาค้อนมาเอาวะเดี๋ยว
โอเคอ๋อนี่ไงเออใช่ใช่เมาส์บูทตีรัวๆว่ะ
นึงนะดูก่อน
ไม่ได้คุณคิวเดี๋ยวผมถือไฟให้เดี๋ยวผมถือไฟให้
มีค้อนไหมวะ แป๊บนึงนะผมดูก่อนมีค้อนไหมวะ
โอเคได้
ไม่มีค้อนว่ะไม่มีระเบิดด้วยคุณวีมีระเบิดป่ะ
กดยังไงอะระเบิด
เดี๋ยวไปหาระเบิดแถวนี้ก็ได้
ใช้อะไรบ้างอะ
มันต้องไปซื้ออะ
ครับอะไรได้บ้างวะเนี่ย jungle camper ไอ้ campfire แคมไฟโอ้แล้วผมมี silver coin กับ copper coin เป็นร้อยเลยอะ เก็บมาทำไมวะ
ตังค์ใช่ปะ
ใช่มีตังค์เพียบเลยอะ
โอ้ยตังค์นี่สำคัญมากเลย
เนี่ยผมมีมหาศาลเลยนะผมรวยมากเลยผมคือสุลต่าน ไม่ผมไม่รวยเท่าคุณหรอก
ผมมีอยู่ประมาณผมมีอยู่ประมาณ100 แพทอะ
ใช่เหรอ
เออ
คือจังวะ
ปั๊มเมา ไอ้หีลูกผู้ชาย
เฮ้ยคุณโกงเหรอ
ไม่ได้โกงก็ใช้วิธีเกมเนี่ยแหละปั๊ม
เนี่ยผมถือไม้กระทาอยู่เนี่ยเห็นเปล่ากดชิปนะ ผมมีไม้กายสิทธิ์ด้วยนะรู้เปล่าเนี่ย
ผมก็มี ผมมียันดาบกายสิทธิ์อะเห็นปะ
ไม่เอาผมจะเป็น Expodomato Doom นะ
เอ้ยผมก็มีโล่แดชติดตัวอยู่นี่หว่าเอาไปค่ะ กดคลิกขวาใส่โล่แดช
อะไรอะ อีกขวาของเต็มอะ
ของเต็มเอาโยนของทิ้งก่อน
อะไรดีอันนี้ผมให้คุณ เอาไม่ใช่ <laughs> เอาไม่ได้ให้นี่หว่า
แล้วก็กดคลิกขวาใส่ แดกแม่งเลยอะ
ก็คืออะไรอะที่ผมกินไปอะ
แล้วกดอันเนี้ยแล้วก็กดไอ้ W สองทีเอ้ยไม่ W ดิ S กับ D สองทีอะ
S กับ D สองที S กับ D สองที
แต่คุณต้องมีปีกก่อนนะ
อ้าว อะไรให้ผมกดทำไมอ่ะ
ไม่นี่คุณมาอยู่ยืนมาอยู่ตรงนี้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  กด R ก่อนกดออกก่อน กด dash
กด R
กด กดไอเนี้ยกด D สองทีอ่ะ
อ๋อนี่ไงได้ละ
เออนั่นแหละ
ผมอยู่ในช่วงเรียนรู้
เดี๋ยวมาหาปีกให้แถวนี้ หาปีกแถวนี้ก่อนเห็น
อ๋อมีปีกด้วยเหรอ
เกาะลอยฟ้า อ๋อได้อะไรวะเนี่ย
เฮ้ย นี่มันสกายเปีย เอเนลว่ะมีเอเนลว่ะคุณคิว ผมไปเจอเอเนลว่ะผมต้องการลูฟี่
ไม่มี
เฮ้ยอะไรอะกล่องเหรอ
กล่อง
กด loot all เลยอ้าวของเต็ม <laughs> อะไรอ่ะ Regeneration Potion อ๋อ นี่คือรีเลือดเหรอ เก็บเลย
ใช่
เอ้ย คุณคิวผมได้แมคโดนัลล์มาด้วยว่ะ เป็นไฟอ่ะ
อะไรวะ
มันเหมือนเฟรนช์ฟรายอ่ะ คืออะไรอ่ะ นี่อะไรนะ ผมทิ้งไว้แล้วนะอ๋อ
ดาบ โง่
ทิ้งเลย ดอกไม้ไผ่อะไรอ่ะ ผมได้ก้อนเมฆด้วย คุณคิวก้อนเมฆมันทำอะไรได้อ่ะ
ไหนอะ
เนี่ย มัน มี
double jump
ก้อนเมฆเก็บไว้ก่อน
กด jump ได้2ทีกดคลิกขวาใส่เลย
หรอ ไม่มันเป็นในเนี่ย ก้อนเมฆที่เป็น68 อันอะ
นี่
อันนี้คืออะไรอะสกายมิวอะใช่
บล็อกก็ดิ
มันเป็นบล็อก ดูได้ยัง
สกายมิวมันเป็นรองเท้าอ่ะเป็นรองเท้าสเก็ตอ่ะ จะสเก็ตได้บนรางอ่ะ
งั้นผมเก็บไปแล้วกัน
ไรประโยชน์อ่ะ
อ้าว
จะเก็บไว้ได้
เอ๊ะไม่เอาก็ได้
ของไร้ประโยชน์ไปดีกว่า
และ Angel Status นี่คืออะไรอ่ะ
<chuckles> ไร้ประโยชน์หมดเลย
อ้าวโอเค ไรประโยชน์หรอกเหรอเนี่ย ไป เออมันมีโจจ้าโคล่าไหม
มีต้องไปตกปลา
5 minutes later.
ลงมาสิ
ระวังโดนแท็บนะ
โอเค
อย่าหาว่าไม่เตือน
ได้ แล้วนี่อะไรอ่ะ มันคือตัวอะไรอ่ะ
หืม
มันมีตัวอะไรถืออะไรอยู่ไม่รู้อ่ะแล้วเนี่ยตัวอะไรอ่ะ ตัวเล็กเนี่ย
ซอมบี้
ไม่นี่
อ๋อ NPC สามารถซื้อของได้ด้วย
ซื้อของให้ด้วยเหรอ ไหนดู shop หน่อยสิ มีอะไรบ้างอ่ะ
มันแล้วแต่ตัวนะ NPC แต่ละตัวไม่เหมือนกัน
มี white cutter ด้วยอ่ะเขามีอะไรวะเขาเรียกว่าอะไรวะ ในชีวิตจริงเรียกว่าอะไรวะกรรไกรตัดเหล็กอ่ะ
อุ้ย อุ้ยกุญแจ เนี่ยกูว่าแล้ว
สเปโร่
เนี่ยแหละ Terraria
สเปโร่แกพาฉันมาตายสเปโร่
<chuckles> เนี่ยแหละ <chuckles> เนี่ยแหละไปเจอกันตรงที่สีแดงๆอ่ะ
สเปโร่แกพาฉันมาฆ่าเอ้ยคุณคิวมีตัวอะไรอยู่ในบ้านเราอ่ะ
ทางขวา NPC ไง
ตัวอะไรอ่ะ ขอ เข้าไปคุยหน่อยดิ
NPC NPC
เฮ้ยผมใช้โล่แล้วเอ้ยผมใช้ผมได้นี่หว่ามี shop ด้วยอ่ะ
อ๋อ NPC
โอเค ใช้ผมได้แล้วเย่เอ้ยก็ใช้ได้อยู่แล้วนี่หว่า
ไออาร์ดีกว่า
ใช่ใช้อาดีกว่าผมชอบเป็นแฮร์รี่พอตเตอร์ ผมชอบเป็นแฮร์รี่พอตเตอร์
แต่ผมมีปีกนะ
ไม่เอาผมไม่ชอบเป็นเทวดา แฮร์รี่พอตเตอร์
นี่ลงมา
แฮร์รี่พอตเตอร์
เมื่อกี้เราไม่มีระเบิดตอนนี้เรามีระเบิด2ลูกเราต้องใช้แบบประหยัด
โอเคได้รับทราบ ผมกด shift ให้
ระวังถอย
โอเคถอยอยู่ เอ้าเนี่ยแรงอู้ระเบิดแค่นี้เองเหรอ
โอ้ไม่นี่เหรอวะ
ไม่เห็นแรงเลย คิวคีโมอ่ะ ไม่เห็นแรงเลย
เดี๋ยวผมนึกก่อนมันต้องใช้อะไรถูกวะ
อะไรใช้ทอสในน้ำไม่ได้เหรอไม่เห็นเหมือนไมน์คราฟเลยไม่สมจริง ไม่ครับใช้ท่อในน้ำได้
นึงนะผมกดนี้ก่อน เดี๋ยวแป๊บนึงผมไปเอาของก่อน
<laughs> ไม่ โอเคได้
เดี๋ยวคุณเชิญผมมาใหม่นะเดี๋ยวผมเอาของแป๊บนึง
ใช่
5 minutes later.
โอเคผมเจอค้อนผมละ
เจอแล้วเหรอ
เจอละ เชิญหน่อย
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
เชิญหน่อยครับเชิญหน่อยครับ สุดหล่อเชิญหน่อยครับสุดหล่อ
ผมแตก ผมตูกผมแตกผมเจอตัวอะไรในถ้ำไม่รู้
เฮ้ยผมเป็นไอ้นี่ character ยมทูตไม่มีมันจะไม่มีเคียวไม่ได้
ใช่เหรอ
มันต้องมีเคียว
เขียวแรงปะล่ะแรงปะล่ะ
ฮะ คุณอยู่ไหนอะ
มันอยู่ข้างล่างคุณนี่ไง
อ๋อเห็นละ
ทำไมเท่ยังวะ
อะไรอะ
เกี่ยว ไอ้ถ้ำเมื่อกี้ผมเจอตัวอะไรไม่รู้อะ มาฆ่าผมอะ
แรงอะ แรงจัดเลย
ตีครั้งละ49อะ
ก็แรง <chuckles>
ผมกำลังกินแฮมเบอร์เกอร์อยู่เลยแม่ง
อ๋อไปซื้อแฮมเบอร์เกอร์มาเหรอเนี่ย
ไม่ผมไปเซเว่นมาไงแล้วก็ไปรับเสด็จแม่มา
ตรงนี้มันจะได้ของด้วย
อ้าวเหรอทุบตัวนี้ได้ของเหรอ
เดี๋ยวโดนเหี้ยอะไรวะ
ใช่เออทำไมคุณจะตายวะ ผมลองลงไปดิก็ไม่เห็นมีอะไรเลย เอ้าคุณโดนอะไรอ่ะ
เฮ้ยทำไมทุบไม่ได้อะ
คุณโดนอะไรอ่ะ
เกมบั๊กวะเนี่ย
เกมดีไงล่ะเกมดีไงราคา110
โดนอะไร
บาท
โดนอะไรวะ เอ้าโดนอะไรอะ
เอ้าคุณโดนอะไรอ่ะ
นี่โดนอะไรอะ
โดนอะไรอ่ะ
ที่ว่าแรงด้วยประเด็น
เออแรงมากเลยคุณโดนอะไรอ่ะ ผมรอเก็บซื้อผมรออ้าว
ง่วงก็นอน <laughs>
<laughs> ผมรอซื้อ Terraria ไง แล้วทำไมผมโอ้โหเกิดอย่างไกลเลย
ตามมา เดี๋ยวผมให้น้ำยา teleport มาแล้ว
ไม่ต้องเปลืองของ
ไม่เป็นไรครับได้เรื่อยๆ เนี่ยเห็นปะ
เออสลามแดงโอ้ยโอ้ตีทีละ20เลยเหรอ
หัวใจ
นี่เอ้ยโอ้โหเวทมนต์ผมแรงยังวะ
แรงนี่มันของ late game นะ
เอาเหรอของเลเกมเหรออ่ะแล้วกูไปยังไงเนี่ย
กด R กลับออกมาดิ
ต้องมาขุดต้องมาขุดอีกต้องขุดถึงจะออกได้ โอเคทำไมคุณขุดเร็วกว่าผมวะ
ที่ขุด late game
หรอ อ๋อต้นเกมคือขุดช้ามากเลยเหรอ เฮ้ยแล้วนี่อะไรหัวใจเหรอ
เนี่ย ถ้าทุบตรงนี้มันจะได้ของ
อ๋อเฮ้ยปืน
ได้ปืน
อะไรอะ
ของจริงแน่เลย
Unreal the Undertaker
แล้วก็อันเนี้ย
มึงเอาชื่อ Undertaker มาตั้งเลยนะ แสดงว่าต้องแรงอะเด็
อ๋อได้ไอ้นี่ว่ะเสกฝน
เขาเอาชื่อ Undertaker มาตั้งอะเฮ้ยเสกฝนนี่เวทมนต์มั้ยเนี่ย
ใช่ใช่
เฮ้ยผมต้องการเวทมนต์ผมต้องการ Explode มาโทดูมแล้วเนี่ยผมโดนไอตัวข้างหน้าเนี่ยฆ่าเนี่ย
แป๊บนึงนะกำลังเคลียร์ของข้างในอยู่ของรู้สึกรกมาก
เนี่ยผมโดนไอตัวข้างบนฆ่าเนี่ยคิว
หยองเหรอ
มาดิก็มาดิก็ โอเคคุณคิว ฝากด้วย ผมหยองว่ะ หยองว่ะ
2,000 years later.
ลงมาข้างล่างแล้วคุณคิว ลงมาถึงแล้ว
เฮ้ยได้หอกว่ะ ได้หอกว่ะ
ลงมาถึงแล้วแล้วไอ The Undertaker นี่แรงไหมเนี่ย
ไม่รู้ไม่เคยใช้
โอ้ยโอ้ยไอแมงป่องตีแรงจังอะ โอ้ stamina หมด โอ้ผมกำลังจะตุย เดี๋ยวแป๊บนึงขอดู potion ก่อนขอดู
เอาน้ำยาแบ่งน้ำยาไป
potion ก่อน
แบ่งน้ำยาไปนั่นน่ะโยนไปแล้วอันหนึ่ง
ไม่ผมมี potion อยู่
เพิ่มเท่าไหร่อ่ะ
แป๊บนึง50
เอ้าผมเพิ่ม100เอาไป นี่เดี๋ยวผมจะไปตีหัวใจอีกอันหนึ่งก็จะเรียกบอสออกมาได้ละ
โอเคได้
คุณก็ไปตีดิ
ไม่เอาเกรงใจ
อยู่นิ่งๆด้วย ตีดิตีเลย
ไม่มั่นใจไม่มั่นใจเกรงใจโอ้ยอ้าว อ้าว <laughs> กูโยนอะไรไปวะ
ตายเหรอ
ไม่เมื่อกี้ผมโยนอะไรไปผมโยนแท่งไฟไปเอ้า
นั่นน่ะเก็บของอ่ะเห็นปะมันมีของให้เก็บด้วยนะ
โอเคเนี่ยเหรอ
เกมนี้มันมีนรกด้วยนะไม่รู้วะ
ไม่รู้
พาไปเที่ยวนรกเหรอ
ไปเดี๋ยวไป
ไป
ให้ผมสำรวจก่อน
ไปเจอกล่องวะ
พอเราเริ่ม EP 1เมื่อไหร่เราค่อยนี่กัน เราค่อยมาเริ่มฟาร์มแบบจริงจังเริ่มจากศูนย์ใหม่แล้วโจจ้าเราตกมาได้อะไรอะได้แค่โจจ้าอย่างเดียว
ได้ ไม่เชิงว่าโจจ้า
ได้ achievement แล้วก็ได้อะไรอีกอะ
ได้สัตว์เลี้ยงได้สัตว์เลี้ยงจูนิโมมา
อ๋อ เหมือนใน Stardew ที่เราสามารถเอาดาบของซาไอของ Terraria ไปได้นี่
แล้วดาบนั่นน่ะดาบ late game นั่นน่ะ
ดาบแมวใช่ไหม
เออดาบตีแบบบอส late game เลยนั่นน่ะ
ดาบที่แรงที่สุดใน Stardew แล้วนี่
เหรอ
ใช่เห็นดาบเหมียวคนใช้บ่อยมากเลย
ไม่เขาไปทำ craft ไอ้นี่เฉยๆ costume
หรอ
ดาบมันเบา
อ้าวหรอเห็นคนใช้บ่อยนึกว่าแรง
อืม
นึกว่าแรงนะ
ใส่ costume
แสดงว่าดาบไอ้กาแล็กซี่ซ้อนนั่นแรงสุดอะเลย
ไม่ใช่ผมพูดเหรอ
เนี่ยผมช่วยคุณอยู่นะช่วยส่องไฟ ช่วยส่องไฟอยู่
เนี่ยเดี๋ยวเล่นกันจริงๆเราก็ต้องเรียกมาขุดดิ่งอย่างเงี้ยแหละ
โอเค อันนี้ผมช่วยอยู่ผมช่วยอยู่ <laughs> ช่วยอยู่แล้วต้องขุดลึกไปแค่ไหนเนี่ยถึงจะไปนรกได้เนี่ย
ลึก
ถึงแกนโลกเลยไหม
เห็นคิตตันนี่ปะ
ไหน อันนี้เหรอ
เนี่ย ตีตีตี เก็บตีเออแล้วก็กดใช้
กดใช้ของเต็มไปเลย
เออ มันจะเพิ่มเลือดมา 20นี่อันนี้ด้วย
อ๋อเพิ่มเลือด โอเค มาช่วยแล้ว ช่วยแล้ว ช่วยให้กำลังใจ ช่วยเต็มที่มากเลยคุณคิว ลงแรงมากเลยอะ ไม่เคยรู้สึก ว่าผมลงแรงมากขนาดนี้มาก่อนในชีวิตเลย
ถึงแล้วมั้งเนี่ยนรกเนี่ย
เฮ้ยผมได้120มานานแล้ว นี่เหรอนรก
ใช่ละระวังนะกด R รอเลย
โอเคกดแล้ว ถ้าตรงไปเป็นไงอะ
ร้อนนะ
ร้อนเหรอ
นี่กูว่าแล้วร้อนที่แปลว่าโดน damage อะ
ไม่ก็นึกว่าร้อนเฉยๆไงร้อนแล้วโดน damage แต่มันไม่แรงไง
แรงชิบหาย
แม่งสองทีตายอ้าวเว้ยคุณคิวมีคนอยู่บ้านเราอีกเพิ่มคนหนึ่งว่ะ ชื่อวิลลี่
NPC NPC ที่เราไปเก็บมาได้จากไอ้นั่นไง
2,000 years later.
ในนรก
โอ้ยนรกว้าว Nether ว้าว เฮ้ยแล้วนี่อะไรอ่ะมีรูปภาพประดับด้วยอ่ะเก็บไปได้ไหมเนี่ย
ใช่ เก็บได้ เนี่ย
เอาไปประดับบ้าน
อย่าไปยืนบนพื้นนะร้อนนะ
ใช่เหรอ
เออไม่เชื่อดู ระวังตายระวังตายนี่ไงกูว่าละ
2,000 years later.
เฮ้ยคุณคิวแมงกะพรุน ผมเจอแมงกะพรุนว่ะ
นี่
มีแมงกะพรุนด้วยวะ
มันไม่ถือนี่มาหน่อยเหรอวะ
ในถ้ำเนี่ยนะมีแมงกะพรุนด้วยเหรอ
อือฮึมี
A few minutes later.
แล้วไอ้ตรงนี้เหยียบได้เหรอ
มันมีบางที่ที่เหยียบได้บางที่เหยียบไม่ได้ตรงนี้เหยียบได้
เนี่ยตรงนี้เหยียบได้ใช่ไหม
ใช่
ไอ้ตรงแดงๆไอ้ตรงที่หินแดงๆนี้ไม่ควรเหยียบใช่ไหม
ใช่
โอเค จะได้จดจำเอาไว้อ้าวต้องมีกุญแจอ่ะเนี่ยถึงจะเปิดได้
ใช่
ไอ้นั่นอะไรอ่ะกล่องเหรอ
ไม่ใช่
บ่อลาวาเหรอ
ไม่ใช่
คืออะไรอ่ะ
มันคือเตาหลอมเหล็กไอเตาหลอมลาวา
อ๋อเฮ้ย Magic Power Potion ดีไหมอ่ะ
เปิดได้เหรอ
มันทำได้เหรอดีไหมอ่ะ
ทำดิ
นี่ไงมันไม่มันมีให้เก็บอ่ะมาแค่ผม มันตกอยู่ตรงพื้นอะ ได้มาแล้วเนี่ย
โอเค
เหมือน Stardust ใน Stardew Valley เลย
อันนี้ไปด้วย
เอาอะไรไป
เอาไปวางหาผม
จัดไป
มันจะเป็นตุ๊กตาไก่อะบอกไม่ถูกเหมือนกัน
โอ๊ย
นี่ไงน้ำยาวากูได้ใช้ปั๊บเลยไอ้เหี้ย
มาถึงแล้วจ้า เป็นไงผมก็เก่งเหมือนกันว่านี่ว่า ผมก็เป็นเซียน Terraria ได้
จริง อย่าให้เห็นมาร้องเหมือนหมานะ
ไม่ร้องหรอก คุณคิวสมุดเวทผมหาย
<chuckles> สมุนเวทสีอะไร
ไม่เป็นสีน้ำตาลอ่ะไอ้ที่รูปหัวกะโหลกอ่ะ
ช่างแม่งเถอะของกาก
หรอ ไอ้รูปหัวกะโหลกอ่ะ
ของกาก
คุณขี่ตัวอะไรอยู่อ่ะปลาวาฬเหรอ
ดูฟิลลอน
ตัวอะไรวะน่ะ
ไอ้บอสที่เราตีมาเมื่อกี้ ตอนแรกอะ
เอามันขี่ได้ด้วยเหรอ
ตัวที่ผมเรียกมา ไม่ใช่ของดอกมันฉีกได้
กากอยนี่หว่า
ไม่มีที่อะไรเลยสงสัยเรามาเร็วเกินไป
เรามาเร็วเกินไปเหรอ
เออ
งั้นเราตั้งชื่อเกาะนี้ว่าลาฟเทลเลยเปล่า เรามาเร็วเกินไปนะ
เห็นได้หมดอะ
เอ้ยโหเกือบขีด
มีคนเกือบได้กินยาอีกรอบ
ไปเกือบขีดแล้วนะอ้าวสุดแล้วเหรอ
ความแบบอ่าฮะ
นี่เรามาสุดเลยนะ นี่พวกเราเก่งกันขนาดนี้เลยนะ
อืม นี่ไงเก่งกันจุ่มลาวาไปทีเดียว
อุ้ยโดนไป 7 โดนไป78โคตรแรง เรียกกูเท่าไหร่เนี่ย140โอ้โหโดนไปเกินครึ่ง ของ140เลยอะเราต้องไปขวาสุดเหรอ
ไปแล้วขวาสุดผมไปแล้ว
อ้าว
ผมถึงบ้านแล้ว
เอาวาร์ปกลับบ้านเลยเหรอ
<chuckles> มีไหมมีน้ำยาว่ากลับบ้านปะ
เกิน นี่ไง วาร์ปมาหาคุณแล้วเนี่ย
เปลืองน้ำยาวาร์ปชิบหายเลย
อ้าวแล้ววิลลี่หายวิลลี่ไม่อยู่แล้ว
checkpoint
คุณคิววิลลี่ไม่อยู่แล้ว
อันเนี้ยจะเป็นเตียง checkpoint มันมี
เนี่ยนะ
อือฮึ
กดอะไรอ่ะกดคลิกขวา ขวาหรือคลิกซ้าย
มันจะมีหัวเตียงกับท้ายเตียงอะ
ขวาอ๋อ
ถ้าเป็นท้ายเตียงก็จะเป็น checkpoint ถ้าเป็นหัวเตียงก็จะเป็นนอน
นี่ไง ผมเห็นโคมลอยเต็มไปหมดเลยนะ
เทศกาล
เทศกาลอะไรอะ
ไม่รู้แล้วแต่วัน
ลอยกระทงเหรอปล่อยโคมอะ
เหี้ยเครื่องบินด่าโดนไอ้นี่บินด่าอีกนักบิน
เฮ้ยมีหมูบินด้วยเหรอ
เป๋าผมเองอะ
หมูติดปีก กินได้ไหมเนี่ย
กินไม่ได้
กดอะไรอ่ะ
คลิกขวา
อ้าวคลิกขวาทิ้งอ่ะ กดอะไรอ่ะ
คลิกซ้าย
อ้าวสรุปคลิกซ้ายโอเคคลิกซ้าย นี่ไงคุณคิวผมมีหมูเหมือนกัน ผมก็มีเหมือนกันมันทำอะไรได้อ่ะ
เก็บของได้
แค่นี้นะ
โอ้โหของโคตรดีบอกแค่เนี้ยนะ
<laughs> โอเคเอาไว้เก็บของใช่ไหม
ใช่แล้วตายอ่ะของไม่ตกหรอกแต่ตังค์อะ
เลย
drop
แล้วเราไปสุดแมปทางซ้ายยังอ่ะ
ทางซ้ายไปแล้วแต่ทางขวายังไม่ไป
ทางขวานะ
ไปทางขวา
มันมีอะไรอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน ไปแบบไวๆแล้วกัน jungle น่าอยู่ทางขวาดูทรงละ
ป่านะป่าดิบชื้นน่ะเหรอ
ใช่
เฮ้ยดอกทานตะวันมันส่องแสงตอนกลางคืนเหรอ
ใช่แล้วมันก็จะให้ buff เลือดด้วย
ใช่เหรอ
ของที่ arena ต้องใช้ buff รีเลือด
ของดีจังอะ ไหนขอบแมปเนี่ยเหรอ
เออ
ไม่เห็นมีอะไรเลย ทะเลทรายโง่ไอ้ทะเลเปล่า
ตรงนี้น่าจะเป็น jungle หรือเปล่าวะ
ๆเป็นทะเลเปล่าๆโล่งๆ
ตายห่าเลย
<laughs> โดนซอมบี้กระโดดตบ
เฮ้ยผมได้กระจกกลับบ้านมาแล้วผมเอาไว้ให้
ดีคุณคิว ผมมาเป็นกาฝาก
อ่ะเอานี่ไป
อะไรอ่ะ
กระจกกลับบ้าน
โอเคได้เลย
อย่าเพิ่งกลับนะ เอาน้ำยาวาร์ปไปด้วย
มีอยู่2อัน
ไม่พอหรอก
คุณคิดว่าผมมีคุณคิดว่าผมไม่พออีกเหรอ
ใช่
เฮ้ยตัวอะไรอ่ะเฮ้ยมังกร อ้าว
อ้าวตายห่าละ ฟาดแรงไปหน่อยโทษที
อ้าว คิวเราอุตส่าห์เจอโปเกมอนตัวใหม่
ยกเลิก ยกเลิกวาร์ปแป๊บ
เราอุตส่าห์เจอโปเกมอนตัวใหม่
ไอ้ซอมบี้
อ้าว มันคือโปเกมอนตัวใหม่นะดูว่านี่ไงเจอละ แต่ช้าอย่าฆ่ามัน ดูหน่อยสิเฮ้ยตุ๊กแก ไม่ทำร้ายเราคุณคิวมันไม่ทำร้ายเรา
ไม่ทันละแรงลำแสงผมยิงอัตโนมัติแล้วเลย
คุณไปฆ่าตุ๊กแกทำไมเนี่ยตุ๊กแกก็มีชีวิตตุ๊กแกก็มีหัวใจ
ไปเที่ยวตุ๊กแกกันไหม
<laughs>
A few minutes later.
อุ้ยผมฆ่าตัวอะไรไปอะ ตัวเล็กๆเหลืองๆอะ
ป่า ป่าเดินได้มันจะมาเฉพาะวันที่ฝนตก
What the hell ปลาเดินได้ ผมไล่เคลียร์มอนให้เฮ้ยกระต่ายอ้าว ฆ่าไปแล้วอะ กระต่ายมัน
เมื่อไหร่จะเป็นวันฝนสลามตกวะเนี่ย
เลี้ยงได้ใช่ไหมเนี่ยทำไมผลสลามตกมีอะไร
ก็ฝนสลามตกเนี่ยแหละ
แค่นั้นนะอ้าวแล้วหมูผมหายไปไหนวะเนี่ย
มันหายอยู่แล้ว
เฮ้ยนี่ไงปลาคุณคิวมันทำร้ายเราปะไม่นี่หว่า
ไม่ทำ
เฮ้ยปลาเดินได้วะ ปลาบ้าเลยเดินได้นี่เนี่ยตายซะ แล้วผมจะขึ้นไปชั้น2ยังไง
ใจเย็นดิ
ไม่มีบันไดนะคุณคิวนะ
จำเป็นต้องใช้ด้วยเหรอ
เอ้ยหรือเราจะถล่มบ้านแล้วให้ไม่ต้องให้ NPC อยู่ดีวะ
<chuckles> ผมคิดดีนะ
ใจเย็นนี่ไม่ใช่เกมไหมครับคุณพูดเองไม่ใช่เหรอมันทำได้ด้วยเหรอไม่ให้ NPC อยู่
ทำได้แต่อย่าหาทำ
อย่าหาทำเหรอ นี่เรามีความ
อ๋อหนังสือคุณอยู่นี่โยนมาให้ผมทำไมเนี่ย <chuckles>
อ้าวใช่เหรอ
เออ
ก็ว่าอยู่เอ้ยหนังสือกูหายไปไหนวะ อยู่ขโมยไปนะ
เอ๊ะมันใช้อะไรวะ Platinum Bar หรืออะไรวะนะ ประเด็นคืออยากถาม
กดอะไร กดอะไรขุดเร็วอะ
หืม กด control ไง
โทน อ๋อนี่ไงอ้าวบ้านเราต้องมีกำแพงด้วยเหรอ
อ่ะไปแล้วเนี่ย ใช่ถ้าไม่มีกำแพงไม่ถือว่านับเป็นห้อง
หรอ
ใช่
โถ่เอ้ยสงสัย NPC ไม่ชอบวิวนะ วิวด้านหลังออกจะสวยออก อะไรอ่ะมีหัวใจขึ้นด้วยเหรอ
ใครเขาว้าเพี้ยอะไรวะเนี่ย
กดอารัวๆไงสวยดี
ของผมสีน้ำเงินอ่ะ
สีทอง
เฮ้ยวันนี้วันฝนตกดูฟิลลอนวิ่งบินไวแบบ300%นี่หว่า
กูบินโคตรไวเลย
ดูฟิลลอนใช่ปะ
ใช่
แล้วมันอยู่ในน้ำมันจะไวไง
ไวจังวะ
อ๋อ jungle อยู่นี่นี่หว่า
เออนี่ไงผมเห็นแล้วตามในแผนที่
ดิ่งแม่งเลยตรงเนี้ยกัน
โอเคก็สำหรับวันนี้นะผมพอแค่นี้ดีกว่านะเราเล่นกันมาเยอะพอแล้วนะครับผมก็ ขอบคุณมากๆนะครับที่ดูกันมาถึงจุดๆนี้นะครับผมใน EP 0นะครับผม EP หน้าจะเป็น EP 1แล้วก็คือจะเริ่มแบบจริงๆจังๆแล้วนะครับผมแล้วเจอกันคลิปถัดไปครับบ๊ายบายครับผม